สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเสนอ เป็นหนี้กูควรใช้นะคะ ใครที่เป็นหนี้ใครๆก็ใช้นะคะ อย่าทำตัวหรูหราหมาเห่า ใส่ทองเส้นเท่าโซ่ล่ามฝาย แต่ว่า เอ่อวัวหมาเห่าก็บุบอย่างนี้ไม่เอานะคะ แล้วก็ทำตัวโพสนั่นโพสนี่ดูดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เอานะคะ แต่ว่าเวลาเขาทวงเงินบอกว่าไม่มีไม่หนีไม่มีไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ มีเมื่อไรเดี๋ยวให้อันนี้เกียรตินะคะ มันไม่ใช่นะคะ เวลาคุณมาคุณกราบแทบเท้าเลยนะคะ คุณพูดยกแม่น้ำทั้งสิบทั้งห้าทั้งแปดมาหมดเลยนะ แต่เวลากูจะเอาคืนนะคะ แทบจะเป็นกราบกลานเดินปูพรมแล้วก็กราบคุกเข่าอ่ะชันเข่าเดินไปหามึงอ่ะเพื่อที่จะเอาเงินของกูคืนอ่ะ มึงก็ไม่ให้ มึงเห็นกูเป็นตัวประหลาด มึงอุบมึงแอบ มึงเดินชนกู มึงก็คิดว่ากูเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มึงเห็นกูกูเป็นเอาอากาศธาตุดิน ไม่มีไม่มีอะไรที่จะทำร้ายชีวิตมึงได้ ก็ในเมื่อมึงไม่รู้สึก ก็กูขออย่างนี้ละกัน ขอให้มึงเอาเงินของกูทุกบาทนะคะ เริ่มอันนี้สิบบาทลองไปซื้อมาในตลาดนัด และนับเม็ดมาคืนกูนะคะสิบบาทและนับเม็ด ลองนับเม็ดดูว่าได้กี่แสน และเอามาคืนกูเท่าเท่าที่จำนวนเม็ดข้าวสารนะคะ ทุกทุกชาติ อันนี้ยี่สิบบาทนะคะ เอานับเม็ดดู ลองนับเม็ดดู ใครที่ใครที่เก่งนะคะ ลองนับเม็ดข้าวสารดูนะคะ และเอามาคืนกูเท่านั้นนะคะ ใครที่เอาของกูไปสี่หมื่นก็ลองคิดดู ใครที่เอาของกูไปห้าหมื่นใครที่โกงอะไรของกูไปก็แล้วแต่นะคะ แม้แต่ตั้งแต่สลึงเดียวแดงเดียวขึ้นไปนะคะ นับมาเลยนะคะ เอามาคืนกูเท่าจำนวนเม็ดข้าวสารนะคะ กูไม่จองล้างจองเวรนะคะ ดูหน้าด้วยว่ากูไม่โกรธสัตว์มาคืนกูด้วย เงินนะคะ กูทำงานจนหี่ขึ้นฟองนะคะ ฝากกูจะได้มาแต่ละบาท กูไม่ใช่คนรวย กูควรจะได้เงินสิ่งนั้นของกูคืนมา ไม่ใช่เชิดหน้าชูตาในสังคมอย่างงาม พอทวงก็บอกว่าอย่าทวงหน้าเฟซนะ อย่าแท็กนะ อย่านู่นนี่นั่นนะอุ้ยหนังหนา แต่ว่าหน้าบางเหลือเกินในสังคมมันแต่กับกูอะโกงกูจริง โกงกูจริงอีสัตว์ ชาติหน้ากูขอให้มึงเป็นสบู่มาถูฉี่กูทุกทุกชาติไปทุย